เปิดรายได้เบิร์ด ธงไชยในวัย 64 หลังขึ้นแท่นเป็นศิลปินแห่งชาติค่ะ ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ได้เผยค่าตอบแทนสวัสดิการศิลปินแห่งชาติ รายได้ที่พี่เบิร์ด ธงไชยหลังขึ้นแท่นเป็นศิลปินแห่งชาติในปี 2565 แฟนๆแห่ยินดีหลังพี่เบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตได้โพสต์ลงโซเชียลแจ้งข่าวดีว่าพี่เบิร์ดขอขอบคุณสำหรับการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติในปี 2564 สาขาศิลปะการแสดง รางวัลนี้ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นได้เพราะแฟนเพลงที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ดมาโดยตลอดครับ พี่เบิร์ดขอบคุณทุกคนมาก ในขณะที่นายอิทธิพลพูดถึงค่าตอบแทนสวัสดิการศิลปินแห่งชาติว่า ผู้ที่ได้รับยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติจะได้รับสวัสดิการประกอบด้วยค่าตอบแทนรายเดือน เดือนละ 25,000 บาท ตลอดระยะเวลาที่มีชีวิตอยู่ ค่ารักษาพยาบาลตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลโดยอนุโลม เว้นแต่มีสิทธิ์เบิกจ่ายจากหน่วยงานอื่น และให้เบิกจากหน่วยงานนั้นก่อน ถ้าเบิกจากหน่วยงานได้ต่ำกว่าสิทธิ์ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเงินค่ะ สวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลให้มีสิทธิ์เบิกจ่ายไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีงบประมาณค่ะ เงินช่วยเหลือเมื่อประสบสาธารณภัยเท่าที่เสียหายจริง รายละไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง ค่าของการเยี่ยมในการเจ็บป่วย หรือในโอกาสสำคัญเท่าที่จ่ายจริง รายละไม่เกิน 3,000 บาทต่อครั้ง และในกรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยบำเพ็ญกุศลศพรายละ 20,000 บาท และช่วยเหลือค่าจัดทำหนังสือเผยแพร่ผลงาน เมื่อเสียชีวิตเท่าที่จ่ายจริง รายละไม่เกิน 150,000 บาทเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้การประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติในครั้งที่ 3/2566 โดยมีนายวัษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ เป็นประธานเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 66 มีการแถลงผลการคัดเลือกศิลปินแห่งชาติ 2565 โดยมีบุคคลที่ได้รับการยกย่องชูเกียรติทั้งหมด 12 คนค่ะ